สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับพบกับผมดรกราฟนะครับในคลิปนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2021 นะครับตอนนี้เวลา 7 โมงครึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูการใช้ AI Profit B59 นะครับในการช่วยทำงานยากให้เรานะครับ ใน Profit B59 นะครับ ถ้าเราใช้โหมดที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับก็คือว่า เริ่มแรกผมจะไม่ติ๊กอะไรเลยนะครับ ลองพาไปดูทีละอันนะครับถ้าผมติ๊กนะครับ CC59 numbers นะครับ มันก็จะนับแท่งกราฟแล้วก็บอกเราว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่บวกหรือลบที่เท่าไหร่ นะครับถ้าเป็นลบก็คือมันมีแนวโน้มไปทางด้านลบนะฮะถ้าเป็นบวกก็มีแนวโน้มไปทางด้านบวกนะครับทีนี้จะให้ดูว่านะครับ จุดถ้าเราดูจากตรงนี้จะเห็นว่าจุดที่น่าลงทุนเนี่ยดูคร่าวๆนะครับเราจะพบว่ามันก็คือจุดที่นะครับในกราฟนี้คือจากแท่งลบกลายเป็นแท่งบวกนะครับจากแท่งลบกลายเป็นแท่งบวกลบ7กลายเป็นบวก1นะแล้วราคาก็ขึ้นไปต่ออีกนิดหนึ่งนะครับทีนี้อีกนิดหนึ่งที่ว่าเนี่ยมันเท่าไหร่เราลองดูนะครับ ลองเอากล่องมาวัดดูนะฮะ บวก1แล้วสมมุติบวก1แล้วแท่งต่อไปก็คือเราจะซื้อที่ราคาเปิดของบวก2นะครับนี่คือราคาเปิด นะฮะแล้วก็ขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับเห็นว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าตามนี้นะครับมันก็คือจะขึ้นไป 3.25% นะครับแล้วก็จะลงนะฮะ ลงแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับมันจะไม่ได้ขึ้นรวดเดียวมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเป็นคลื่นไปนะฮะทีนี้ถ้าเราปล่อยไว้ ให้มันลงก่อนทีหนึ่งแล้วขึ้นไปใหม่มันขึ้นไปถึง 4% นะ 4.5% นะครับ แล้วก็ ลงอีกนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าถ้าเราทำกำไร 4% เนี่ยนะครับมักจะไม่พลาดนะครับมักจะได้คือว่ามันจะไปถึงนะครับการ ความเฉื่อยในการที่ราคามันพุ่งขึ้นด้านบนเนี่ยมันสามารถไปถึงประมาณ 4% ได้นะครับแล้วก็คนที่เขาเทรดเพื่อนำเงินเข้าพอร์ตเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะทำอย่างนี้นะครับก็คือได้กำไรพอสมควรแล้วก็จะ เปลี่ยนกำไรนั้นให้เป็นเงินสดนะครับ ก็ บางกลุ่มเขาก็จะตั้งกฎไว้ว่านะฮะ กำไร 1-2% เขาก็เอาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าลงทุนแล้วไม่กำไรภายใน 48 ชั่วโมงหรือภายใน 2 วันเนี่ยเขาก็จะตัดทิ้งเพราะว่าถือว่า เงินมันไปจมนะครับกลุ่มที่เขาเล่นแบบนี้ก็มีเท่าที่ผมเคยทราบมานะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นระยะระยะระยะนะครับอย่างนี้ก็คือ ลงทุนแบบเขาเรียกว่า ลงทุนเหมือนขายของอะครับเราซื้อของมาขายเราก็จะไม่บอกว่าถ้าเราไม่ได้กำไรมหาศาลเราจะไม่ขายของชิ้นนี้ออกไปนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่านะครับถ้าเราขายไปปุ๊บนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะมีรถมาส่งของชิ้นนั้นให้เราเติมสต็อกให้เราใหม่ นะครับเหมือนกันหุ้นเหมือนกันถ้าเราขายตัวนี้ไปได้กำไรไปแล้วเดี๋ยวมันก็มีมาใหม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีมาให้เราซื้อนะครับเพราะว่ากลไกตลาดหุ้นเนี่ยมันจะต้องมีบริเวณที่จะสามารถทำกำไรได้เสมอนั่นแหละนะครับทีนี้ด้วยความที่เรากลัวและขี้เกียจนะครับเราก็เลยไม่อยากจะทำกำไรเพราะเราบอกว่าโอ้โหกว่าจะเลือกมาแล้วมันถูกตัวได้มันยาก มันเสียเวลามันนู่นนี่นั่นนะครับแต่ นะความจริงแล้วเนี่ยเมื่อถ้าเราทำเหมือนขายของนะครับเราได้กำไรเราก็ทำกำไรเราก็ขายไปซะขายไปเดี๋ยวตัวใหม่มาของชิ้นใหม่มานะครับ มันก็จะมีโอกาสให้เราทำกำไรได้เรื่อยๆนะนี่คือลงทุนเหมือนขายของนะกับอีกแบบนึงเรียกว่าลงทุนเหมือนซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่ก็คือว่าเราก็ซื้อตัวนี้ไปแล้วถ้ามันไม่ได้รางวัลที่3รางวัลที่2รางวัลที่1เรื่องมันเลขท้ายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทำกำไรอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ถ้าไม่โชคดีจริงๆมันก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรมากมายนะครับโดยมากเราก็จะไม่ได้กำไรซื้อหวยก็จะเสียเป็นโดยมากนะครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเอาแบบไหนนะแบบว่า รอแล้วแต่ดวงแล้ว win big นะครับ1เด้ง2เด้ง5เด้ง10เด้งอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอีกแบบนึงก็คือได้ทีละน้อยแต่ได้เรื่อยๆนะครับเอาแบบไหนนะครับไม่ก็ลองคิดดูว่าตั้งแต่เราลงทุนมาเนี่ยนะครับมันได้กำไรบ้างไหม นะครับหรือว่าเราหวังแต่ว่ามันจะได้กำไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำแบบไหนนะเราเห็นคนเขา VI คนเขาพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานอะไรแล้วเขาได้เยอะอะไรเงี้ยนะเราลองคิดดูว่าเขามีเงินเท่าไหร่นะครับ บางท่านที่มีชื่อเสียงมากๆเขาเริ่มลงทุนที่10ล้าน20ล้าน เขาไม่ลงทุนเป็นหลักหมื่นหลักแสนแบบเรานะครับเพราะฉะนั้นเขาเงินใหญ่ไปวางเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็ปันผลมามันก็เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ว่าถ้าคนในประเทศไทยโดยทั่วไปเนี่ยนักลงทุนเริ่มต้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีหรอกตังค์ก้อนใหญ่อย่างนั้น นะครับทีนี้มันจะก้อนใหญ่ขึ้นมาได้มันต้องเกิดจากการสะสมถูกไหมฮะสะสมมันจะสะสมได้คุณก็ต้องทำกำไรเรื่อยๆนะครับ นะทีนี้ที่ผมเคยพูดในหลายคลิปนะครับก็คือการทำกำไรเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ มีผลต่อการเพิ่มพลัง3อย่างนะหนึ่งคือพลังเงินนะครับพลังเงิน ก็ถ้าเรากำไร 1% เราก็ได้เงินเราก็มากขึ้น 1% ในการเทรดครั้งหน้าไม้มันก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง ครั้งหน้าต่อไปก็ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ พลังกระสุนพลังเงินมันเพิ่มนะครับต่อมาเวลาเราทำแล้วทำอะไรแล้วมันได้ผลเข้ามาเนี่ยนะ มันก็มีกำลังใจเพิ่มมีพลังใจเพิ่มนะครับที่จะ มันทำมันถูกทางแล้ว มันมีผลต่อความมั่นใจของเรานะครับ3ก็คือเราทำไปแล้วมันถูกทางมันถูกแบบนี้มันได้กำไรเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันเพิ่มความรู้ให้เรานะว่าวิธีนี้ เทคนิคแบบนี้มันเหมาะกับตัวเราแล้วก็มันสามารถเพิ่มเงินในพอร์ตเราได้ นะครับซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่านิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันการตัดสินใจช้าเร็วก็ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนจะชอบแบบนี้บางคนจะชอบอีกแบบนึงบางคนจะชอบอีกแบบนู้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า จริงๆมันก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละก็คือซื้อถูกราคาต่ำๆไปขายราคาแพงๆแล้วทำกำไรนะครับแต่ว่านะครับอัตราการตัดสินใจหรืออัตราความสนใจ นะครับของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็โอกาสในการที่จะมาลงทุนนะครับ เต็มเวลาหรือว่าบางเวลาหรือแทบจะไม่มีเวลาอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นจะถามว่าแบบไหนดีสุดมันบอกไม่ได้แล้วแต่คนนะครับเครื่องมือเหมือนกันเครื่องมือมาวิเคราะห์กราฟเนี่ยแบบไหนดีสุด นะครับ indicator ไหนดีสุด AI ไหนดีสุดบอกไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันอยู่ที่นิสัยของเจ้าตัวคนลงทุนเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองหลายๆแบบแล้วก็แบบไหนมัน work เราก็ได้แบบนั้น เอาแบบนั้นมานะครับนั่นคือเวลาเราทำแล้วเราได้กำไรเนี่ยความรู้มันจะเพิ่มความรู้นี่คือความรู้เฉพาะตนเฉพาะตัวเรานะครับไม่สามารถไปเทียบกับคนอื่นได้หรอกนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละคนก็จะต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นการทำกำไรเรื่อยๆเนี่ยมันดูเหมือนว่านะฮะโอ้ยทำไมไม่รออีกหน่อยนึงมันก็ราคาก็เพิ่มไปนะครับแล้วทำไมถามในมุมกลับทำไมรออีกหน่อยนึงเพื่อให้มันลดอ่ะ นะครับบางคนรออีกหน่อยนึงแล้วเจ๊งบางคนรออีกหน่อยนึงแทนที่จะเพิ่มกลับนะครับกลับมาเท่าทุน นะฮะแต่โดยมากรออีกหน่อยนึงแล้วมักจะเจ๊งมักจะขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเกมวัดใจว่าได้กำไรเท่านี้เอาไหมถ้าไม่เอามันก็มี2อย่างคือได้มากขึ้นกับได้ลดลง นะครับแล้วใครบอกได้ว่ามันจะไม่ลดลง นะครับ เนี่ยอย่างวันเนี้ย ตลาดยังไม่เปิดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามันมาฆะนะครับก็เป็นวันหยุดใช่ไหมฮะ วันหยุดไทยทั่วโลกเขาตกกันระเนระนาด <laughs> นะครับ เพราะอะไรก็มันเพราะอะไรอะตลาดหุ้นมันก็มีขึ้นมีลงอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะประกันได้ไงว่ามันจะไม่ลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น นะก็อย่างที่ผมบอกว่าทำกำไรไปเถอะ นะฮะ 4% 3% ก็ทำไปเถอะนะครับทำแล้วเงินมันเพิ่มมันดีกว่านะครับค่อยๆเพิ่มไปใจเย็นๆช้าๆนะครับที่เราไม่อยากทำกำไรเพราะเราใจร้อนเราอยากจะได้เยอะๆนะครับเราเสียดายคอมมิชชั่น <laughs> นะครับเหมือนให้เรานึกถึงว่าลงทุนก็เหมือนทำธุรกิจนะฮะเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเราเปิดร้านขายของก็มีค่าน้ำค่าไฟ นะครับค่าพนักงานค่านู่นนี่นะครับทำธุรกิจลงทุน นะครับมันก็เหมือนกันเราก็ต้องมีค่าคอมมิชชั่นมีค่า marketing ค่านู่นค่านี่ที่จะต้องจ่ายเราก็ต้องนะครับจะไปคิดอะไรมากนะครับก็ต้องแบ่งเขากันไปนะครับในทั้งอุตสาหกรรมก็ต้องมีคนทำงานใช่ไหมคนพวกนี้ก็ต้องกินข้าวนะครับเราจะมานั่งเสียดายโอ้ย ขายบ่อยแล้วก็ต้องเสียคอมมิชชั่นเยอะโหเราไม่ได้พูดถึงเงิน 20-30 ล้านเมื่อไหร่ไม่ใช่นะฮะพูดถึงเงิน50 บาท100 บาทถูกไหมครับเวลารายย่อยมากๆลงทุนเนี่ย นะครับ50 บาทท่านจะไปคิดอะไร นะฮะมันก็เหมือนเราซื้อกาแฟกินแก้วนึงแพงกว่านี้อีกนะเดี๋ยวนี้ข้าวตามสั่งก็60-70เข้าไปแล้วนะครับ นะฮะมันไม่ต้องไปแคร์เรื่องนี้มากนะครับเรื่องคอมมิชชั่นอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายนะครับเหมือนเราโหไม่อยากเสียค่าไฟเพราะฉะนั้นตู้นี้เราขายน้ำเย็นอะไรเงี้ยตู้นี้ลดอุณหภูมิหน่อยแล้วกันลดค่าไฟนะน้ำมันไม่เย็นคนเขาไม่ซื้อ นะครับเนี่ยมันก็อย่างนี้สิ่งที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายนะครับ ทีนี้เรามาดู เพิ่มนะครับ เนี่ยสักประมาณ 4-5% มันก็สมควรที่จะทำกำไรแล้วนะครับ ส่วนทำไปแล้วมันได้กำไรไปแล้วมันเพิ่มขึ้นมหาศาลเอามันเพิ่มขึ้นเราก็เข้ามาอีกได้นะครับเข้ามาอีกได้ไม่ต้องไปเสียดายอะไรมากนะครับเราดูนะครับอันนี้กราฟ15 นาทีนะครับแท่งหนึ่งทีนี้ผมลองใส่เครื่องมือเข้าไปอีกนะครับ นี่ให้มันวาดเส้นฟ้าเส้นส้ม นะครับนี่เส้นฟ้าเส้นส้ม ตอนนี้เส้นฟ้าเส้นส้มอยู่ระดับใกล้เคียงกันมากนะครับนี่ มีความสำคัญยังไงนะฮะนี่เส้นฟ้าเส้นส้มมันเป็นแนวรับแนวต้านนะครับมันเป็นได้ทั้งแนวรับและเป็นได้ทั้งแนวต้านแต่เส้นฟ้าเนี่ยมีโอกาสเป็นแนวรับมากกว่าเส้นส้มเส้นส้มมักจะเป็นแนวต้านมากกว่านะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แนวต้านราคามันเกินแนวต้านขึ้นไปแนวต้านก็กลายเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นเส้นส้มเส้นฟ้าก็เป็นแนวรับแนวต้านนะครับบางทีเราผมก็เรียกมันว่าเส้นรับต้านนะครับ จะเห็นว่านะครับบริเวณแท่ง -3 -4 -5 -6 -7 แถวเนี้ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณที่เป็นเส้นสีฟ้าพอดีเพราะเส้นสีฟ้าก็เป็น support หรือเป็นแนวรับให้มันนะครับมันลงมาชนเส้นนี้ปุ๊บมันก็ไม่ลงต่อมันก็เด้งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนจุดที่มันชนแล้วเริ่มเด้งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ดีมากในการที่จะทำกำไรในการที่จะเข้าซื้อนะครับเพราะว่าเวลามันเด้งสมมติว่านี่เป็นเด้งหนังยางนะครับมันก็ลงมาแล้วหย่อนลงไปนิดนึงแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมเอา เมาส์มาวางก่อนนะครับ เนี่ยเจอแล้วนะครับนี่ นะครับเราก็สังเกตบริเวณที่ราคามันดิ่งลงเฉียงๆเยอะๆอย่างนี้นะครับเนี่ยลงมาแรงๆเนี่ยมักจะเป็นการที่จะไล่คนลงจากรถเพื่อให้รถเบาแล้วก็ค่อยขึ้นไปนะครับนี่ลงมาแรงๆแล้วมาชนเส้นฟ้าเส้นส้มแล้วเด้งขึ้นเนี่ยนะตรงนี้เราก็รีบเข้าเลยนะครับ เข้าตามน้ำเข้าไปก็ขึ้นไปสัก 4% แล้วก็ขายทำกำไรนะครับนี่คือพอมีเส้นฟ้าเส้นส้มนะครับ ต่อไปนะครับผมจะแนะนำอีกเส้นหนึ่งที่เราเรียกว่า vwap นะ vwap คืออะไร ตัวนี้นะครับติ๊กขึ้นมา vwap คือนะครับ intraday vwap แปลว่าเราต้องดูกราฟที่น้อยกว่า 1 วัน แท่งละ 1 วันนะครับ เพราะว่ามันเป็น intraday นะครับจะเริ่มนับที่ต้นวันตลาดเปิดจนกระทั่งไปจบที่ตลาดปิดนะครับ vwap ก็ย่อมาจาก volume weighted average price แปลว่าเวลาเราแปลภาษาอังกฤษนะครับเราจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ volume weighted average price price ก็คือราคาเฉลี่ย น้ำ ถ่วงน้ำหนักด้วย volume นะครับ volume weighted average price ราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักโดย volume นะแปลว่ามันเอาราคามาเฉลี่ยแล้วมันไม่ได้เฉลี่ยราคาอย่างเดียวมันเอา volume มาเกี่ยวข้องด้วยในสูตรในการเฉลี่ย นะครับเช่นให้ความสำคัญกับแท่งที่ volume สูงๆมากกว่าแท่งที่ volume ต่ำๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยออกมา ซึ่งไม่ใช่เฉลี่ยจากราคาอย่างเดียวเอา volume มาช่วยเฉลี่ยด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่า vwap นะครับ นักลงทุนสถาบันมักจะ ลงทุนโดยใช้ vwap นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้กำไรเราก็ลองดูว่า vwap มันเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็พยายามอ่านกราฟดูว่าตรงนี้รายใหญ่เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองสวมบทเป็นรายใหญ่นะครับเวลารายใหญ่อยากจะซื้อของเนี่ยเขาอยากจะซื้อที่ราคาถูกๆหรือแพงๆนะครับแน่นอนเขาอยากซื้อที่ราคาถูกแล้วนะครับราคาไหนล่ะที่เรียกว่าถูกนะครับ เขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันถ้าราคามันต่ำกว่า V เขาจะสั่งลูกน้องเขานะครับว่า ถ้าราคาต่ำกว่า vwap ให้เขาซื้อ นะครับแล้วพอสูงกว่า vwap ก็ให้ทยอยขาย ทำกำไรนะครับนั้นลูกน้องก็ดูว่าเปิดตลาดมานะครับในที่นี้ AIPB 59นะครับ Profit B 59จะนะครับเอาจะวาดเส้นค่าเฉลี่ย vwap เนี่ยนะครับให้เราเป็น2สีนะครับคือถ้า vwap กำลังมีค่าเพิ่มขึ้นมันจะทำเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้า vwap มีค่ากำลังลดลงมันจะทำเป็นสีม่วงนะครับ นะทีนี้มาดูตอนเปิดตลาดนะครับ ก่อนเปิดตลาดเมื่อวันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่22เนี่ยนะครับทางซ้ายนะครับคือวันที่22เปิดตลาดมาราคาก็นะครับอยู่ นะครับประมาณค่าของ vwap ไปมานะออกข้างเรื่อยๆนะครับพอมาถึงบริเวณนี้กี่โมงนะดูนะครับ อันนี้เที่ยงนะครับเที่ยงพอหลังพักเที่ยงเสร็จนะครับสถาบันกินข้าวอิ่มแล้วเขาก็ <laughs> มาซื้อนะครับนี่มาซื้อเปิดมาพักบ่ายบ่ายสองครึ่งเนี่ยนะครับซื้อแหละ เพราะอะไรเพราะว่าราคา vwap มันตกราคามันตกลงมาอยู่ต่ำกว่า vwap นะครับนี่เป็นแล้วก็ AI นับเป็นแท่ง-1ด้วยนะครับ นี่-1 -2 -3นะครับนี่คือ เป็นนะครับเขาเรียกว่าราคาที่อยู่ต่ำกว่าเส้น vwap ซึ่งก็ตรงกับที่เบื้องบนสั่งมานะครับว่าคุณซื้อที่ราคาถูกๆสินะครับถูกแค่ไหนข้างล่างถามถูกแค่ไหนก็มันก็ถูกกว่า vwap อ่ะซื้อไปเถอะนะฮะเขาก็เข้าซื้อนะเข้าซื้อราคาตกก็ซื้อนะครับทีนี้ทำไมเขาไม่ซื้อตรงนี้ตรงนี้ก็บางจุดก็นะครับต่ำกว่า vwap เหมือนกันนี่เขาก็อาจจะซื้อนะครับแต่ซื้อไม่เยอะนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันต่ำลงมาแล้วแถมมันยังมาใกล้ support ด้วย support คือเส้นฟ้าเส้นนี้ที่ AI สร้างไว้ให้นี่ที่ 37.75 นะครับนี่ต่ำกว่า vwap แล้วก็อยู่ใกล้กับเส้นฟ้าด้วยนะฮะ นักพนักงานของสถาบันเขาก็นะครับเนี่ยเริ่มทำการซื้อ volume ก็เพิ่มขึ้นมาไหมครับเนี่ย volume เพิ่มขึ้นมานะเขาก็ซื้อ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 จนจบวันเลยวันนี้ราคาตกอย่างเดียวนะครับตกก็แปลว่ายิ่งตกยิ่งได้ของถูกใช่ไหมครับสำหรับรายใหญ่สายป่านยาวเนี่ยยิ่งตกยิ่งได้ของถูกนะครับ แล้วพอข้ามวันนะครับข้ามวันมาเปิดเช้าวันใหม่มาวันนี้มันวันที่23นะครับ เขาเลิกซื้อละ เขาก็จะไปขายนะครับคราวนี้ก็นู่นเลย นะครับดั้มราคาปั๊มราคาขึ้นไปวิธีปั๊มราคาก็คือแค่เข้าซื้อเยอะๆเพื่อให้ราคามันขึ้นนะครับแล้วก็เลิกซื้อ แต่เข้าซื้อไปก่อนแล้วก็เลิกซื้อนะครับพอคนเห็นมันราคากระโดดขึ้นไปคนอื่นเห็นเขาก็เข้าซื้อตามก็ช่วยให้ราคายิ่งดันขึ้นไปอีกนะครับจังหวะนี้สถาบันก็เริ่มเทขายออกที่รินเขาเรียกรินขายนะครับขายทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะต้นทุนอยู่ใต้เส้น VWAP ตอนนี้มันอยู่สูงกว่า VWAP ก็แปลว่าได้กำไรแหละถูกไหมฮะเนี่ยเริ่มได้กำไรแล้วเขาก็ทยอยขายไปนะครับตอนนี้ขายก็ต้องค่อยๆขายเดี๋ยวราคามันตกนะครับค่อยๆขายทีละนิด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 นะฮะเขาก็จะได้ราคาที่ประมาณบริเวณนี้ 39.5 แถวนี้แล้วเขาซื้อบริเวณนี้38 37แถวนี้ใช่ไหมฮะนี่ก็ได้กำไรเยอะแล้วนะครับ สำหรับเงินใหญ่กำไร 1% ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ นี่ก็พอขายไปก็อาจจะของหมดก็ซื้อใหม่เวลาซื้อก็ซื้อใต้เส้น V แบบนี้นะครับใต้เส้นสีม่วงนี้ก็มาซื้อเอาแถวนี้แท่งราคา AI นับให้ได้เป็นลบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรายใหญ่เขาซื้อตอนแท่งลบแล้วเขาไปขายแท่งบวกเนี่ยซื้อแท่งลบไปขายแท่งบวกรายย่อยซื้อแท่งบวกไปขายแท่งลบ กลับกันนะครับทีนี้เราอยากจะอยู่ข้างไหนอ่ะเราอยากจะอยู่ข้างรายใหญ่หรือข้างรายย่อย นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วถ้ามันเป็นแท่งลบและอยู่ใต้ AI อย่างชัดๆเนี่ยใต้ VWAP อย่างชัดๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกเป็นเหาฉลามนะครับไปเกาะที่ตัวฉลามคือพวกสถาบันเนี่ยไปเกาะเลยแล้วก็พอมันขึ้นมาเราก็ขายนะครับนี่คือวิธีของรายย่อยนะครับ เนี่ย ต่ำกว่า VWAP เส้นม่วงนะครับเป็นแท่งลบก็เข้าซื้อ พอเปลี่ยนเป็นแท่งบวกนะครับสูงกว่า VWAP แล้วก็ขายแค่นั้นเองนะครับอาจจะไม่ถึง 4% ก็เอาเถอะนะครับเนี่ยทำแบบนี้ลองทำนะครับไม่ต้อง เรียกว่าใจร้อนนะครับลองดูนะครับเราลองดูความรู้สึกของเราว่าถ้าเราเข้าซื้อเราขายแล้วเราได้กำไรเนี่ยมัน happy อ่ะนะครับถ้าเราลงทุนด้วยความ happy นะมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาเมื่อวันก่อนวันมาฆะนะครับวันที่25นะบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่ อยู่ใต้เส้น VWAP ถูกไหมครับแล้วก็ ควรจะซื้อใช่ไหมฮะนี่ ถ้าตามประวัติศาสตร์ที่ไม่นานนะครับก็คือรายใหญ่จะซื้อตอนใต้เส้นม่วงแท่งลบ แล้วก็ขึ้นไปก็ขาย ลงมาใต้เส้นม่วงขึ้นไปก็ขายนะครับเราก็ลองทำตามเขาดูบ้างนะครับจะเห็นว่านี่นะตรงนี้ มันเป็นลบแล้วอยู่ใต้เส้นม่วงแล้ววันที่ปิดเนี่ยก่อนจะปิดตลาดเมื่อวันพฤหัสวันก่อนวันมาฆะเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นแท่งบวกหนึ่งเป็นแท่งแรกเนี่ยเห็นไหมก็มีแววว่าวันนี้อาจจะขึ้นก็ได้ก็ไม่แน่นะครับไม่เสมอไปนะครับแต่ว่าถ้าดูตามเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมักจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นแท่งลบลบลบพอเปลี่ยนเป็นบวกปุ๊บก็นะครับ VWAP เป็นเส้นสีขาวแล้วก็ขึ้นไปหน่อยหนึ่งเป็นโอกาสให้เราทำกำไร นะครับลองเอาสูตรนี้ไปลองทำดูนะครับใจเย็นๆลองทำดูก่อนนะครับ นี่ 4% 5% ก็ขายเนี่ยถ้าเราดูว่ารอบบริเวณนี้สมมติเราวางไว้แถวนี้นะครับมั่วๆไปนี่แถวลบแท่งลบแถวนี้นะครับแล้วมันขึ้นไปได้กำไรถึงเท่าไหร่ เนี่ยครับก็ขึ้นไป 3.8% เกือบ 4% นะครับ บอกว่าถ้าเราเอา 2% เองไม่เอาถึง 4% นะมันก็กำไรชัวร์ๆเห็นไหมเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาแบบไหน นะครับเพราะอะไรเพราะค่าคอมมิชชั่นมันเท่าไหร่ครับ 0.025 ใช่ไหมไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไปแล้วถ้าเราได้กำไรนะครับ ขาเข้าขาออกก็จุด 0.5 นะครับ จุด 05นะครับจุด 05 ไม่ถึง 1% นะครับถ้าเรากำไร 1% 2% มันยังไงก็กำไรคุ้มค่าคอมมิชชั่นนะครับนี่ นะครับทีนี้ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูมีโอกาสดีสุดคือตรงไหนเนี่ยเราเห็นว่าโอกาสดีสุดก็คือตรงที่นี่ครับมันมีเส้นฟ้าเส้นส้มอยู่บริเวณนั้นเป็นฐาน support เป็นกองหนุนนะครับเป็นเชือกเด้งนะครับสังเกตเวลา เราดูเขาชกมวยกันนะครับนักมวยมักจะเอาตัว สวิงหลังตัวเองไปพิงเชือกแล้วก็ให้เชือกมันเด้งกลับมาเพื่อจะนะครับ สวนหมัดไปให้มีน้ำหนักมากและแรงแรงและเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเด้งเชือกนะครับเหมือนกันเนี่ยถ้ามันจะขึ้นสูงๆมันก็ต้องลงมาแล้วเด้งเส้นฟ้าเส้นส้มเนี่ย นะเหมือนหนังยางยืดลงไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณที่เกิดนะครับ การเปลี่ยนจากด้านลบเป็นด้านบวกที่ใกล้กับบริเวณเส้นฟ้าเส้นส้มมักจะเป็นบริเวณที่น่าลงทุนมากนะครับ เรามาดูตรงนี้ทีหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ อันนี้ตลอดวันเลยนะต้องเปิดมานะครับรายใหญ่สะสมสะสมสะสมนะครับเพราะอะไรเพราะเบื้องบนสั่งมาว่าซื้อใต้เส้น VWAP สีม่วงนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้เองนะครับพอนับมาถึง-9ก็เกิดเส้นฟ้าขึ้นนะถึงไม่เกิดเส้นฟ้ามันก็มีเส้นส้ม 37.5 รออยู่แล้วนะครับเป็นฐานเนี่ยบริเวณนี้นะครับใต้เส้น VWAP เหนือเส้น นะครับส้มเส้นฟ้านะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าตามรายใหญ่นะครับพออีกวันหนึ่งมันก็ขึ้นไปเป็นสีขาวเป็นเส้นสีขาวขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปทำกำไรแถวแท่งบวกแถวนู้นนะครับนี่ก็มองหานี่ครับเราก็ไม่ต้องเทรดบ่อยก็ได้มองหาเฉพาะตอนที่มันมี เส้นฟ้าเส้นส้มมา support กันมารองรับราคาหุ้นนะครับมันลงมาแล้วมันก็ต้องมีตัวที่มาช่วยดันกลับขึ้นไปนะครับในที่นี้ก็คือเส้นส้มเป็นตัวช่วยดันถูกไหมครับเนี่ย บริเวณที่อยู่ใต้เส้นม่วงหรือใต้เส้น VWAP ที่เป็นขาลงเนี่ยเราก็เข้าซื้อซะและถ้ามันอยู่ใกล้ๆกับเส้นส้มด้วยเส้นฟ้าด้วยเนี่ยยิ่งดีเนี่ยบริเวณน่าซื้อน่าซื้อแล้วพักก็ไปขายข้างบนนะครับ อันนี้ นะครับอันนี้จะเห็นว่าราคาลงมาเนี่ยห่างจากเส้นส้มเส้นฟ้าลงมาข้างล่างค่อนข้างมากนะครับแล้วพอนะครับ-3 -4 -5 -6 ราคาฟื้นกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ผมจะเรียกมันว่า U turn ใต้เส้น VWAP นะครับ วาดให้ดูนะครับ นี่ U turn U turn ที่ใต้เส้น VWAP นะครับ อันนี้เราไม่มีเส้นฟ้าเส้นส้มให้ดูที่ข้างล่างนี้เราก็ต้องอาศัยว่าเราอาจจะซื้อพร้อมเขาไม่ได้นะครับพร้อมรายใหญ่ไม่ได้อาจจะรอให้มันแบบย้อยลงมาแล้วมีทีท่าว่าจะกลายเป็น U turn เป็นตัว U เหมือนรังผึ้งเนี่ยที่ห้อยอยู่ใต้กิ่งไม้ซึ่งเป็น VWAP เนี่ยนะครับ แล้วก็ พอทะลุแล้วเราก็เข้าจะเห็นว่าทะลุแล้วก็ลงมาให้เข้าได้อีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับราคา pull back ลงมาที่เส้น VWAP แล้วขึ้นไปใหม่คราวนี้ก็ขึ้นยาวเลยนะครับนี่ก็เป็นโอกาสเข้าซื้อแล้วไปขายที่นี่ครับซื้อ U turn ใต้ VWAP ไปขายที่เส้นฟ้าหรือเส้นส้มนะครับแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือ ตอนนี้ Trading View เขาเปลี่ยนเมนูการวาดรูปนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า มันลำบากกว่าเดิมแต่ก่อนนี้พอเราแตะปุ๊บมันมีรูปถังขยะเกิดขึ้นเราอยากจะลบเราก็กดถังขยะแต่ตอนนี้ต้องไปกดจุดๆๆอีกทีนึงก่อนแล้วไปกด remove นะครับยุ่งยากมากกว่าเดิม นะครับแต่ก็ไม่ทราบ คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าแบบนี้ดีมั้งครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ทีนี้ก็ดูไปนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้เหมาะมากๆเลยเพราะอะไรเพราะว่า บริเวณนี้นะครับ ราคาลงมา VWAP เป็นเส้นม่วงลงมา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 อ้าวมาเจอเรามองเห็นแล้วว่ามี 36.75 เส้นฟ้ารออยู่ข้างล่างนะครับทีนี้มันจะเด้งไหมลงมาแล้วไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้งเป็นยูเทิร์นไหมเป็นนะครับนี่เป็นยูเทิร์นยูเทิร์นใต้เส้นฟ้า นะครับพอทะลุขึ้นไปใหม่แล้วก็เข้าซื้อนะเนี่ย เข้าซื้อแล้วขึ้นไปขาย กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับเราดูนะครับตรงบริเวณนี้นะ เนี่ยซื้อแถวเนี้ยเนี่ย 4-5% มันก็ลงแล้วเห็นไหมครับเนี่ยถ้าท่านไปหวัง 10% 20% มันจะได้ที่ไหนอะมันไม่ได้เห็นไหมฮะไม่ได้ผมถึงบอกว่า profit V 4% ไงเอา 4% พอเนี่ย 4% จบ แล้วก็รอโอกาสใหม่ก็ไม่ได้นานอะไรนะครับแถวนี้ก็มีเนี่ยนะ แถวนี้ก็มีนะครับเนี่ยซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มกำไรอาจจะไม่ถึง 4% นะแต่ว่ามันก็กำไรอะนะครับ เดี๋ยวผมดูว่าถ้าซื้อที่เส้นฟ้าแล้วไปขายเส้นส้มได้เท่าไหร่ เส้นฟ้านี้นะครับ ไปขายเส้นส้มที่ตรงนี้ 2% 2.7 2% กว่าๆไม่เอาอ่ะก็เอาครับนี่กินเวลา2วันเองได้ 2% นะครับถ้าท่านไปฝาก สหกรณ์อาจจะได้ 2% เนี่ยจะรอ6เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ เนี่ยทำไมจะไม่เอาถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่ามันจะขึ้นก็นี่มันมีการยูเทิร์นใต้เส้นฟ้าเล็กๆนี่เห็นไหมครับแล้วก็ขึ้นไป นะฮะ นี่ เพราะฉะนั้นเส้นฟ้าเส้นส้มมันก็เสริมความมั่นใจเรานะครับ ถามว่าไม่มีได้ไหมก็ไม่มีก็ดูพอดูออกอยู่นะครับว่ามันทำยูเทิร์นเนี่ยนะฮะแต่ว่า ถ้ามีมันก็มั่นใจมากขึ้นนั่นแหละนะครับบางทีเราคิดมากถ้ามีอะไรมาช่วยหนุนสักหน่อยนึงก็จะโอเคอะไรอย่างนี้นะครับคนส่วนใหญ่ที่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคนเขาดูจนชำนาญแล้วก็อาจจะไม่ต้องมีเส้นฟ้าเส้นส้มมาช่วยเลยก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ พอมันเป็นแท่งลบไม่ใช่ว่าลบปุ๊บเข้าซื้อปั๊บเราก็ต้องดูว่าลบแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นยูเทิร์นไหมหรืออะไรนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยลงมาเร็วมากเลยแล้วก็ออกข้างไปแล้วพอเริ่มกลับขึ้นไปใหม่นี่มันคือเป็นตัวยูเทิร์นละยูเทิร์นแล้วเราก็เข้าซื้อแล้วก็ขึ้นไปขายทำกำไรข้างบนนู้น นะครับอย่าโลภเอาแค่เนี่ย 4% เนี่ย บริเวณนี้ได้ไหมถ้าสมมติว่าเราซื้อแถวๆนี้นะครับ เนี่ย 4% เห็นไหมครับขายแล้วก็ได้กำไรก็จบ นะครับนี่จับหุ้น IVL มาตัวเดียวแล้วก็ดูไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับนี่แถวนี้ก็มีอีกเห็นไหมเนี่ยนะครับ เส้นสีม่วง VWAP เป็นขาลงลงมาจนกระทั่งเกิดแท่งลบ แท่งลบนี้ support ด้วยเส้นฟ้าเส้นส้ม2เส้นเลยนะครับเส้นฟ้าอยู่ที่ 36.75 แล้ววันนี้เป็นวันเข้าคือวันสะสมนะครับอันนี้เป็นวัน ออกนะครับราคาก็พุ่งขึ้นไป VWAP กลายเป็นสีขาวขึ้นไปนะครับ นะทีนี้ท่านดูคลิปนี้แล้วท่านคิดว่าท่านทำแบบนี้ได้ไหมล่ะแบบที่ผมพาทำมาเนี่ยที่บอกมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ยากเกินลองทำ นะครับลองทำดูครับ ไม่ต้องไปจับหุ้นไม่ต้องไปไล่จับว่าเอาหุ้นตัวไหนเลือกตัวใหญ่ๆมาตัวหนึ่งแล้วก็ลองกับมันนะตัวใหญ่ๆที่เราชอบนะครับแล้วก็ตั้ง แท่งตั้งแท่งละ15นาทีแล้วก็เปิดนะครับเปิดตามนี้นะครับหมวดลูกศรอะไรไม่ต้องสนใจที่ผมพาทำแบบไม่ต้องมีลูกศรนะครับเนี่ยไม่ต้องปีนลูกศรเลยเอาแค่เส้นฟ้าเส้นส้มตัวเลขบวกลบแล้วก็ vwap นะครับ3จุดนี้นะครับแค่นั้นเองแล้วก็เนี่ยฮะมาพิจารณาตามที่ผมบอกจุดดีที่สุดคือจุดที่มันลงมาแล้วมีเส้นฟ้าเส้นส้มรออยู่ นะครับหรือถ้าไม่มีรออยู่ก็คือเกิดเส้นฟ้าเส้นส้มบริเวณนั้นแล้วก็เนี่ยโอกาสที่ถ้าเราเข้าแล้ววันถัดไปหรือว่าภาคบ่ายอะไรอย่างนี้มันกลับเป็นด้านบวกแล้วก็พุ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะมีมากกว่าที่ว่าวันต่อไปจะลงหรือ session ต่อไปจะลง นะครับลองทำดูนะครับท่านที่ต้องการนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับ Profit B59 เอาไว้ใช้ช่วยทำงานยากให้เรานะครับส่วนเรามีหน้าที่อะไรเรามีหน้าที่ สั่งเข้าเทรดเข้าซื้อ สั่งเข้าขายตอนได้กำไรแล้วก็สั่งตัดขาดทุนตอนผิดพลาด มี3อย่าง นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือวิธีการนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ profitb59.com ก็มีหรือว่าไปที่ readstockgraph ก็ได้ .com เหมือนกันนะครับทีนี้ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ว่า profitb59.com เนี่ย มัน เว็บไซต์บางอย่างเนี่ยครับยุโรปเขาออกกฎหมายมาใหม่ว่าจะต้องมีการบอกว่า มีใช้คุกกี้หรือไม่ใช้คุกกี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้ตอนนี้เว็บ profitb59 ผมยังทำไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับมันยังไม่ตอบตรงนี้ว่าใช้คุกกี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า มันก็จะเตือนขึ้นมาว่าไม่ปลอดภัยอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยมาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้มีผมไม่ได้มาส่งเรียกค่าไถ่อะไรอย่างนี้นะครับมาดูได้นะครับหรือว่าก็ message มานะครับก็ m.me/นิมิตชมนาวังนะครับนิมิตจุดชมนาวังนะฮะก็หรือว่าดูตามนี่ครับ search ดรกราฟก็ได้แล้วก็ message มาถามอีเมลมาถามได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังแก้ไขปัญหาเรื่อง profitb59.com อยู่นะครับมัน ก็ต้องสร้างเว็บไซต์ใหม่ไปเลยตอนนี้ผมไปฝากไว้นะครับ domain name profitb59.com ก็จริงแต่ว่ามันก็ชี้ไปที่ readstockgraph.com นั่นแหละอันเดียวกันนะครับ ก็ หามาใช้นะครับเพื่อว่าเราจะได้ทำงานง่ายขึ้น นะครับไม่ต้องไปนั่งคอยถาม ไปนั่งคอยถามตามเว็บไซต์หรือโทรไปถามตามโทรทัศน์ว่าอันนี้เข้าได้ยังอันนี้ออกได้ยังนะครับท่านคิดว่า เขาจะตอบเขาตอบอะไรมาก็ได้แล้วครับเขาตอบอะไรมาก็ได้อีกสัก5นาทีท่านก็ลืมแล้วว่าเขาตอบว่าอะไรนะครับเชื่อไหมล่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าใครถามคำถามแบบนี้มาผมจะไม่ตอบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า5นาทีผ่านไปมันก็เป็นคนละ condition แล้วคนละเรื่องละ นะครับ นะหรือวันรุ่งขึ้นกราฟมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วท่านจะไปเอาคำตอบของเขามาเป็นสรณะ มาเป็นที่พึ่งเงี้ยไม่ใช่นะครับท่านต้องดูเองเงินของท่านเองท่านต้องดูเองนะครับเนี่ยแล้วก็ไปย้อนดูย้อนดูของเก่านะว่ามันได้ไหมนะครับได้ไหม มันได้ก็จบ เนี่ยฮะ เนี่ยเป็นเส้นส้มเป็นเส้นม่วงลงมาเงี้ยแล้วก็-4 -5เงี้ยแล้วก็กลับเป็นเส้นขาวใหม่เนี่ยเราก็เข้าตามมันก็ขึ้นไปมหาศาลนู่นเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ลองดูสิครับว่าที่ผ่านมาในอดีตมัน work ไหมล่ะถ้า work เราก็ทำตามนะครับแน่นอนมันไม่ 100% หรอกนะครับเนี่ยก็ลองทำตามทีนี้ท่านก็มีหน้าที่หาเครื่องมือมานะครับส่วนว่าใช้ยังไงอะไรก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผมก็ กำลังพยายามที่จะทำเป็นคู่มือแต่ละกรณีมานะครับยังทำไม่เสร็จนะครับก็ท่านสามารถเข้ามาถามในกลุ่มสนทนาได้เลยนะครับ ก็ตอบกันในนั้นของเก่าก็มีตอบไว้อยู่แล้วนะครับของใหม่จะถามมาอีกผมก็ตอบอีกถามมาก็ตอบไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็เอาตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับคือ ถ้าท่านไม่เอาเครื่องมือมาแล้วก็ไม่ลงมือทำตามที่ผมสอนในคลิปเนี่ยนะครับ ท่านอ่านไปว่าวิธีใช้ยังไงยังไงไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์เนี่ยท่านก็แค่เปิดเครื่องเปิดหุ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ดูอ่ะมาถึงลงมาเจอเส้นฟ้าเข้าได้ไหมถ้าเข้าแล้วมันจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ลองจดบันทึกเอาไว้นะครับ เนี่ย ได้ไหมถ้าเข้าตรงนี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับเห็นไหม แต่ก่อนจะได้มันก็ลุ้นๆกันอยู่ว่าจะขาดทุนไหมนะครับแต่ว่าสังเกตว่าตอนที่มันจะหลุดเส้นฟ้าเส้นส้มเห็นว่าสุดท้ายมันกลายเป็นแท่งเขียวแล้วเด้งขึ้นตลอดเลยครับนี่ก็เป็นสัญญาณบอกแล้วว่ามันจะต้องนะครับกำไรขึ้นไปแน่นอนในท้ายที่สุดนะครับแต่ถ้าเรามาดูภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็คืออะไรครับ มันก็คือตัว W นั่นเอง มีตัว W เกิดขึ้นที่เส้นฟ้าเส้นส้มทำไมจะไม่กำไรเห็นไหมครับทีนี้จุดที่ว่าถ้าเราไม่อยากจะกลับมาขาดทุนหรือมาลุ้นว่ามันจะขาดทุนเราก็ถ้าเป็นตัว W เราก็มารอซื้อตรงขาที่2ของตัว W คือตรงนี้ อันนี้ขาที่2นะครับ อันนี้ขาที่2นี่ขาที่1นะครับ W มี2ขาเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เหมือนคนใส่กางเกงอ่ะขายาวนะอันนี้ขาที่1อันนี้ขาที่2นะครับเราเรียกฝรั่งเขาเรียก second leg of W นะครับเพราะฉะนั้น พอมันเป็นขาที่1เนี่ยเราอาจจะ กลัวพลาดนะครับกลัวตกรถ เราก็รีบเข้าซะถ้าเรารีบเข้าเราก็ต้องทนที่ตอนที่มันย้อยลงมาทำ second leg เนี่ย ทนให้ได้นะครับโดยมากมันจะย้อยลงมามากกว่าเดิมเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ไม่ทะลุเส้นส้มนะครับแต่ตรงนี้ทะลุเส้นส้มลงมาแล้วจังหวะนี้แหละที่ท่านจะทนไม่ไหวแล้วท่านตัดขาดทุนออกไปนะครับพอท่านตัดขาดทุนออกไปปุ๊บมันพุ่งขึ้นไปทันทีเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กลัวตกรถนะครับเราก็ว่าโอเคลงมาแล้วเด้งดีแต่ว่าคิดในใจว่ามันอาจจะมีขาที่2ก็ได้เพราะฉะนั้นเราเอาให้ชัวร์รอขาที่2ดีกว่า นะครับเหมือนเราขับรถไปเนี่ยเห็นคนรีรออยู่ข้างถนนเนี่ยเราต้องคิดไว้ก่อนว่าคนนี้อาจจะวิ่งตัดหน้ารถ นึกออกไหมครับ เขาเรียกว่า preventive thinking ก็คือว่าเราคิดไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ นี่เหมือนกันเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าเอ้ยราคามันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ขาแรกนะเรารอขาที่2ชัวร์กว่า นะครับแล้วก็พอขาที่2เกิดขึ้นจริงๆแล้วเราค่อยเข้านะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับคลิปนี้พูดมากไปแล้วก็คิดว่าคงได้ประโยชน์นะครับ40กว่านาทีไปย่อแล้วก็อาจจะเหลือสักประมาณ30กว่านะครับทีนี้ก็เหมือนคิดซะว่าท่านก็เหมือนไปนั่งฟังสัมมนานะ 3-4 ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมก็เอาชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมง15นาทีแล้วท่านก็ดูแล้วถ้าท่านอยากจะได้ประโยชน์เต็มที่ท่านก็ลงมือทำ ตามที่ผมบอกเนี่ยลองทำดูด้วยมือตัวเองนะครับเพราะถ้าไม่ลองทำจริงๆท่านฟังไป10-20 ชั่วโมง30 ชั่วโมงก็มีประโยชน์นะครับบอกเลยนะครับโดยเฉพาะท่านที่บอกว่าฟังที่ผมแล้วตามไม่ทันเอ้า ก็ผมไม่ได้ให้ฟังเฉยๆผมให้ฟังแล้วให้ลงมือทำนะครับถ้าท่านไม่มีเครื่องมือท่านไม่เข้าใจหรอกนะครับบางท่าน นะครับมีสิทธิ์ใช้เครื่องมือแล้วก็ไม่ไปลงทะเบียนเอาเครื่องมือมาใช้สักทีอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ